เออก็ มีเรื่องที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ คือว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เอา รถกระบะของผมเนี่ยไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ มันก็ใช้มาได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลละ แล้วก็มันก็มีเสียงแปลกๆจากคอนโซลหน้าหน่อยเงี้ย ผมก็เลยให้ให้คนที่เป็นช่างเนี่ยเขานั่งรถไปกับผมด้วย เขาก็นั่งไปกับผมนะครับ ก็เขาก็บอกว่าไอ้คอนโซลข้างหน้าเนี่ยถ้ามาแก้เนี่ยก็ต้องทิ้งรถไว้นานหน่อย แต่คงไม่กี่ตังค์เพราะว่ามันอาจจะมีพลาสติกไปเบียดกัน เดี๋ยวช่างเขาก็หาเจอ แล้วผมก็เลยคุยกันเรื่องเรื่องคลัตช์ของรถนะครับ คือว่าไอ้รถกระบะของผมเนี่ยมันเป็นรุ่นเดียวที่เขาอยากจะทำคลัตช์ให้มันพิเศษหน่อย แล้วผลก็คือว่าถ้าถ้าคลัตช์หมดเนี่ยมันไม่สามารถเจียเจีย ส่วนที่เขาเรียกว่า fly wheel ได้อย่างเงี้ย คือคือรถยี่ห้ออื่นเนี่ยถ้าถ้าคลัตช์หมดเขาก็เจียส่วนนี้เปลี่ยนผ้าคลัตช์รวมค่าแรงก็อย่างเก่งก็ หกเจ็ดพัน แต่รถของผมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคลัตช์หมดเนี่ยมันมันเจียไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนทั้งหมด เปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่ามันประมาณ สามหมื่น กว่าบาท ผมก็ถามเขาว่าแล้วปกติเนี่ยคนเขาเปลี่ยนกันที่กี่หมื่นกิโล กี่กิโลที่คนเปลี่ยนคลัตช์กันเขาก็บอกว่าถ้าใช้ทางเรียบๆก็ประมาณ เก้าหมื่น โล ถ้าใช้ขึ้นเขาก็เร็วกว่านั้น ผมก็ดูเลยไอ้ เลขไมล์ของผมแสนหนึ่งหมื่นกิโล ผมก็เลยรู้ว่าอีกไม่นานเนี่ยมันคงต้องได้เปลี่ยนคลัตช์แล้วนะครับ ก็ก็รู้สึกเซ็งหน่อยที่ซื้อรถ <laughs> รุ่นนี้ ก็ ก็ผลของมันก็คือว่าเปลี่ยนคลัตช์ทีก็ต้องเสียตังค์ สามหมื่น กว่าบาท แล้วก็ใช้ไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล อีกไม่นานคงจะต้องเปลี่ยน ก็วันนั้นกลับมาก็เซ็งนะครับ ก็ต้องเซ็ง เพราะว่าก็รู้สึกเซ็งมาก ภายในครึ่งปีนี้ก็ต้องเตรียมเงินไว้อีก สามหมื่น กว่าบาทไว้เปลี่ยนคลัตช์ ก็ ก็เข้านอนด้วยความรู้สึกเซ็งๆ ก็บ่นกับพระเจ้า โหพระเจ้า เซ็งมาก ทำไมพระองค์ไม่บอกข้าพระองค์เลยว่าให้ซื้อยี่ห้ออื่น ตอนขับก็สนุกดี เปลี่ยนคลัตช์ก็ไม่ค่อยสนุก ก็ ก็ ก็เซ็งนะครับ ก็บ่นกับพระเจ้าตอนนอน เช้าตื่นขึ้นมา พระเจ้าก็เริ่มจะพูดด้วยนะครับ ก็มีความคิดเข้ามาในสมองว่า แล้วไอ้รถเนี่ยมันเป็นของใคร มันเป็นรถของใคร ผมก็คิดในใจ อืม ผมพูดได้เต็มปากว่ามันเป็นรถของพระเจ้า เพราะว่าผมไม่เคยอยากใช้รถคันนี้เพื่อสนองกิเลสตัณหาของผม ทุกอย่างที่ผมใช้ ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างก็เพื่องานของพระองค์ทั้งนั้น พาคนไปตีแบดก็เพื่องานของพระองค์ ก็ ก็ไม่เคยทำอะไรเพื่อ เพื่อความสนุกของตัวเอง เพื่อกิเลสตัณหา ขับพา ลูกภรรยาไปพักผ่อน ก็เพื่อจะมีสุขภาพจิตที่ดีรับใช้พระเจ้าได้นานขึ้น ผมก็พูดได้อย่างเต็มปากว่ารถคันนี้มันเป็นรถของพระเจ้าจริงๆ เพราะว่าที่มันมีอยู่ที่มันถูกใช้งานก็เพื่อพระเจ้า มันก็มีความคิดอีกวุบหนึ่งเข้ามานะครับก็รู้เลยว่ามาจากพระเจ้า บอกว่าถ้าเป็นของพระเจ้านะพระเจ้าดูแล ก็เลยเป็นหัวข้อที่ผมอยากจะมาพูดในวันนี้นะครับถ้าเป็นของพระเจ้าพระเจ้า ดูแลถ้าเป็นของเรา เราดูแลเองนะครับ ก็ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะพูดกับพี่น้องในวันนี้ คืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของเราเนี่ยถ้าเป็นของพระเจ้า พระเจ้าดูแล ถ้าเป็นของเราเราก็ดูแลเองจริงๆแล้วเนี่ย ตัวตนของพระเจ้าอย่างหนึ่งนะครับหรือว่า ภาษาคริสเตียนเขาพูดว่าพระลักษณะหรือผมอยากจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือนิสัยนิสัยของพระเจ้าอย่างหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าไม่บังคับใคร ถ้าเราอยากจะให้มันเป็นของเราพระเจ้าก็ไม่เคยบีบเค้นจะเอาเป็นของของพระเจ้า ถ้าถ้าเราอยากให้เป็นของของเราพระเจ้าก็บอกว่างั้นก็เชิญก็ดูแลเองพระเจ้าไม่อยากจะมาบังคับทั้งนั้น ผมเคยคุยกับเออนักเทศน์อาวุโสคนหนึ่งนะครับเขาบอกให้ผมฟังว่าตลอดชีวิตเนี่ยสิ่งที่เขาผิดพลาดอย่างหนึ่งก็คือ เขามองว่าคริสตจักรเนี่ยเป็นของเขา แล้วเขาก็ทำทุกอย่างราวกับว่ามันเป็นของเขาเอง แล้วเขาบอกว่าทั้งชีวิตพระเจ้าก็ปล่อยให้เขาทำพระเจ้าก็ไม่เคยมาก้าวก่ายอะไร เพราะว่าพระเจ้าไม่เคยบังคับใครนะครับพระเจ้าก็ใจกว้างมาก ผมก็เห็นคริสเตียนหลายคนที่ ที่ดำเนินชีวิต โดยมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของชีวิต ก็เลือกงานที่จะทำเอง มีแฟนก็ปฏิบัติกับแฟนอย่างที่อยากจะทำเช่นอยู่ด้วยกันก่อนแต่งมีความสัมพันธ์ทางเพศก่อนแต่ง เวลาที่ใช้กับพระเจ้าก็ตามที่ตัวเองอยากจะมีสะดวกเมื่อไหร่ก็ค่อยอธิษฐานสะดวกเมื่อไหร่ก็ค่อยมาโบสถ์ การใช้เงิน ก็ตามใจตัวเองเหลือเมื่อไหร่ก็ค่อยถวายเพราะทุกอย่างมันเป็นของฉันฉันอยากจะใช้ อย่างที่ฉันอยากจะใช้ พระเจ้าซึ่งไม่เคยบังคับใครก็จะปล่อยให้เราทำอย่างที่เราอยากจะทำนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสองสัปดาห์ก่อนผมได้สอนหนังสือฟิเลโมนใน เอส บี เอส นะครับแล้วก็มีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่เปาโลเขียนเนี่ยสะท้อนนิสัยของพระเจ้าจริงๆเปาโลซึ่งอยู่ในคุกนะครับบอกฟิเลโมนว่าฉะนั้นแม้ว่าข้าพเจ้ามีความมั่นใจในพระคริสต์มากพอที่จะสั่งให้ท่านทำสิ่งที่ควรกระทำแต่เป็นเพราะความรักข้าพเจ้าจึงอยากจะขอร้องมากกว่าเปาโลบอกฟิเลโมนว่าจะสั่งก็ได้นะแต่เลือกจะขอร้อง ที่เปาโลเขียนเนี่ยมาจากการดลใจของพระเจ้าแล้วก็สะท้อนจิตใจของพระเจ้าเลยพระเจ้าจะบังคับเราก็ได้แต่พระเจ้าขอร้องดังนั้นถ้าเราเลือกจะทำอะไร ที่พระเจ้าไม่อยากให้ทำพระเจ้าก็จะไม่บังคับพระเจ้าก็จะยอมให้เราทำไป พระเจ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ดังนั้น ทุกอย่างเนี่ยที่เรามีเนี่ยถ้ามันเป็นของของเราพระเจ้าก็จะไม่มาก้าวก่ายพระเจ้าก็จะให้อิสระแก่เราในการดูแลแต่ว่าถ้าเรายกมันเป็นของพระเจ้าพระเจ้าก็จะดูแลเพราะว่ามันเป็นของพระองค์ แต่ว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในพระคัมภีร์นะครับซึ่ง ซึ่งพูดถึงความแตกต่างของผลการดูแลระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ดูปฐมกาลกันนะครับ พระเจ้าเห็นทุกสิ่งปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อสามสิบเอ็ดพระเจ้าเห็นทุกสิ่งที่พระองค์สร้างไว้แล้วดูเถิดทุกสิ่งวิเศษสุดเกิดเป็นเวลาเย็นและเวลาเช้าขึ้นเป็นวันที่หก เมื่อพระเจ้าสร้างโลกใหม่ๆโลกนี้พระเจ้าดูแล พระคัมภีร์ก็บอกว่ามันก็ วิเศษสุดเพราะว่าพระเจ้าดูแล ต่อมามนุษย์ทำบาปมนุษย์ก็เอาการดูแลของพระเจ้าเนี่ยมาไว้ในมือของตัวเองเกิดอะไรขึ้นเมื่อมนุษย์เอาโลกใบนี้เนี่ยมาอยู่ในการดูแลของตัวเอง ก็อยู่ในปฐมกาลบทที่หกนะครับบทที่หกข้อห้า พระผู้เป็นเจ้าได้เห็นความชั่วมากมายในตัวมนุษย์บนแผ่นดินโลกและล้วนแต่มีจิต และล้วนแต่มีใจคิดมุ่งร้ายอยู่ตลอดเวลา พระผู้เป็นเจ้ารู้สึกเสียใจที่ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาบนแผ่นดินโลกพระองค์เศร้าใจยิ่งนัก ดังนั้นพระผู้เป็นเจ้าจึงกล่าวว่าเราจะกวาดล้างมนุษย์ที่เราได้สร้างมาจากดินทั้งมนุษย์สัตว์เลื้อยคลานและนกในอากาศเพราะเราเสียใจที่เราได้สร้างพวกเขาขึ้นมาพอมนุษย์เอาการดูแลของพระเจ้าเนี่ยเอาการดูแลโลกที่อยู่ในมือของพระเจ้ามาไว้ในการดูแลของตัวเองเป็นยังไงเอ่ย โลกนี้ก็เละเทะเต็มไปด้วยความชั่วความ สิ่งที่ไม่ดีมากมายจนพระเจ้าทนไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าพระเจ้าดูแล มันจะดีมากๆมันจะวิเศษสุดถ้าเราดูแลเองจะ แย่มากๆจะเลวร้ายมากๆและก็เป็นกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จริงๆเมื่อเมื่อพระเจ้าช่วยให้เรารอดเนี่ยพระเจ้าก็อยากจะ เอาการดูแลชีวิตเราเนี่ยและทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีเนี่ยกลับมาไว้ในมือของพระองค์นะครับเมื่อพระเจ้าช่วยเรารอดพระเจ้าอยากจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยดูแลที่อยู่ในมือของเราเนี่ยมาไว้ในมือของพระองค์ ในหนึ่งโครินธ์นะครับบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามก็จึงบอกว่าท่านเป็นของพระคริสต์ดังนั้นถ้าท่านเชื่อพระเยซูถ้าท่านรอดเนี่ยท่านก็เป็นของพระคริสต์เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยอยากจะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยดูแลเองเนี่ยมาไว้ในการดูแลของพระองค์ แต่ว่าในความเป็นจริงในความเป็นจริงนะครับ ถึงแม้ว่าพระเจ้าอยากจะนำทุกอย่างที่เราเคยดูแลเนี่ยมาไว้ในมือของพระองค์แต่หลายครั้งคริสเตียนเราเนี่ยเมื่อเรารับความรอดแล้ว เราก็ยังดูแลหลายอย่างในโลกใบนี้เนี่ยด้วยตัวของเราเอง จึงมีหลายอย่างมากมายที่ ที่ที่ดูแย่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของเราเพราะว่าแทนที่เมื่อเรารอดแล้วเนี่ยเราจะยกทุกอย่างให้พระเจ้าดูแลเรายังดูแลสิ่งเหล่านั้นเนี่ยด้วยตัวของเราเองพระเจ้าซึ่งไม่บังคับใครก็ให้เราดูแลต่อไปและเราก็รู้ว่าถ้าเราดูแลเองมันโอมันดีไหมมันก็จะแย่ลงแย่ลงนะครับ จริงๆเนี่ยเออผมมา ผมมาเชื่อพระเจ้าจริงๆนะครับตอนที่ผมอยู่ปีสี่คือตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบปีนะครับอายุยี่สิบก็ ผมก็รับเชื่อพระเยซูแต่เมื่อผมรับเชื่อพระเยซูเนี่ยผมยังดูแลทุกอย่างในชีวิตด้วยตัวของตัวเองผมยังทำทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากทำก็ยังดำเนินชีวิตอย่างที่ตัวเองอยากจะทำนะครับ อายุยี่สิบถึงยี่สิบห้าเนี่ยเป็นช่วงที่ผมมาที่ผมลุ่มลุ่มดอนดอนตลอดคือชีวิตมันไม่ได้ดีขึ้นเลย ชีวิตเริ่มจะดีขึ้นหลังจากอายุยี่สิบห้าเพราะว่าเริ่มบอกพระเจ้าว่าให้พระเจ้าเนี่ยเข้ามาดูแลสิ่งต่างๆในชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆมาดูแลอนาคตมาดูแลแผนการมาดูแลหลายสิ่งหลายอย่างชีวิตก็เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วผมก็เห็นว่าผมก็เริ่มเติบโตในด้านนี้นะครับตอนนี้ก็ยัง ให้พระเจ้าดูแลหลายสิ่งหลายอย่างมากขึ้นเรื่อยๆก็เห็นว่าชีวิตก็ก็ดีขึ้นนะครับ ผมก็อยากจะ ชวนพี่น้องนะครับในวันนี้เนี่ยให้ มอบตัวเราและก็ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ย ให้เป็นของพระเจ้าให้พระเจ้าดูแล ผมก็อยากจะให้นิยามอย่างนี้นะครับคือว่าการมอบตัวเราและทุกสิ่งที่มีให้พระเจ้าดูแลเนี่ยหมายถึง ประการแรกให้พระเจ้าเป็นเจ้าของและเราก็เป็นผู้ดูแล แล้วก็ประเด็นที่สองเราดูแลตามแนวทางที่เจ้าของให้ทุกสิ่งที่เรามีเนี่ยเรายกให้พระเจ้าเป็นเจ้าของแล้วเราก็เป็นแค่ผู้ดูแลแล้วเราก็ดูแลตามแนวทางที่เจ้าของเขาได้ให้กับเราไว้ ทีนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ทำเนี่ยยากกว่าพูดเพราะว่าก็ง่ายมากที่เราจะยกหลายสิ่งหลายอย่างให้พระเจ้า แต่ว่า พระเจ้าจะเป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่คำอธิษฐานของเราแต่พระเจ้าจะเป็นเจ้าของจริงๆที่การกระทำของเราหมายถึงว่า ถ้าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยการกระทำของเราเนี่ยมันแสดงว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของจริงๆพระเจ้าถึงจะรู้สึกว่าพระองค์เนี่ยเป็นเจ้าของจริงๆพระเจ้าถึงจะดูแลให้ ผมยกตัวอย่างเกิดผมมีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมแล้วเอามา ให้กับคุณอย่างเงี้ยใช่ไหมเอามาให้พงพงนี่มอเตอร์ไซค์พี่ยกให้ มันจะเป็นของพงจริงๆเมื่อการกระทำของผมเนี่ย มันบอกให้พงรู้ว่าเป็นของพงจริงๆอ่าพงนี่เป็นมอเตอร์ไซค์ที่พี่ยกให้เช้าต่อมาพงจะเอาไปขี่อ้าวมันหายไปแล้วเพราะผมเอาไปใช้ วันต่อมาพงจะไปใช้อีกอ้อพอดีพี่วิ่งให้ก๊อฟยืมไปตกลงมันเป็นมอเตอร์ไซค์ของใครเนี่ย สักพักอ่ะผมเอาไป ประดับประดาอะไรใหม่ก็ไม่รู้ แล้วพงจะกล้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไหมพงจะกล้าไปต่อทะเบียนไหมก็คงไม่กล้าเพราะว่าด้วยการกระทำเนี่ยมันยังเป็นของผมอยู่ถึงแม้ว่าคำพูดเนี่ยจะบอกว่ายกให้ผม หลายๆครั้งเนี่ยเราอธิษฐานว่ายกสิ่งเหล่านี้ให้พระเจ้าแต่ว่าด้วยการกระทำเนี่ยมันยังบอกว่าเป็นของของเราอยู่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่การกระทำเนี่ยก็ยากกว่าคำอธิษฐานและก็คำพูดมากๆนะครับ สิ่งที่ผมหงุดหงิดมากเรื่องหนึ่งก็คือพิธีการถวายบุตร เออผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเวลาคนถวายบุตรเนี่ยมันเป็นแค่คำอธิษฐานและก็คำพูด สัก สองสาม ปีก่อนนะครับ เออมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาก็มาที่ TLC ก็เขาก็ไม่ได้มาที่โบสถ์นี้นะครับเขาก็ถามผมว่าเนี่ยจะทำพิธีถวายบุตรให้เขาได้ไหม ผมก็บอกว่าก็ได้นะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่แค่พิธีแต่เป็นการที่พ่อแม่เนี่ยดำเนินชีวิตทุกๆวันราวกับว่าลูกเนี่ยเป็นของพระเจ้า หมายความว่าพระเจ้าเออพ่อแม่เนี่ยดำเนินชีวิตทุกๆวัน เพื่อให้ลูกเนี่ย เชื่อและก็เห็นพระเจ้าผ่านทางชีวิตพ่อแม่ พระเจ้าเออพ่อแม่ดำเนินชีวิตทุกวันเพื่ออบรมสั่งสอนลูกให้ดำเนินในทางของพระเจ้า ถ้าเกิดลูกเป็นของพระเจ้าก็หมายความว่าพ่อแม่จะต้องรักกันพ่อแม่ต้องอธิษฐานกับลูกพ่อแม่ต้องเป็นพยานให้ลูกฟังพ่อแม่ต้องนำลูกอ่านพระคัมภีร์พ่อแม่ต้องคุยเรื่องพระเจ้ากับลูกพ่อแม่ต้องลงวินัยลูกว่าลูกทำผิด แล้วผมก็บอกเขาว่าเนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยก็เป็นการถวายบุตรละพิธีไม่ต้องทำก็ได้ หรือจะทำพิธีก็ได้นะแต่ถ้าไม่ทำพิธีก็ไร้ประโยชน์ เขาก็ไม่เคยมาเจอผมอีกเลย ผมก็เลยคิดว่าเขาคงจะเป็นแค่คริสเตียนที่เน้นพิธีกรรม ผมก็เห็นว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราก็เป็นคริสเตียนที่เน้นพิธีกรรมพระเจ้าเราถวายรถให้พระองค์ แล้วเคยถามตัวเองไหม แล้วเจ้าของรถเนี่ยเขาอยากให้เราใช้รถของเขายังไง ถ้าเราถวายบ้านให้พระเจ้าพระเจ้าขอยกบ้านนี้ให้พระเจ้าเคยถามเจ้าของบ้านไหมว่าอยากเห็นอะไรเกิดขึ้นในบ้าน ก็ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดมันจึงเป็นการกระทำที่สำแดงว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของไม่ใช่เรา ผมไปอธิษฐานถวายบ้านมาให้คนหลายคนนะครับเมื่อวานก็เพิ่งอธิษฐานถวายบ้านผ่านทางสกายให้น้องชายผมเอง แต่ว่ายังไม่ได้เทศนาให้เขาฟังเรื่องนี้ เราเราอธิษฐานถวายบ้านให้พระเจ้า แล้วแล้วยังไงล่ะก็ต้องถามเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านอยากจะให้บรรยากาศในบ้านเป็นยังไง ถ้าถวายบ้านให้พระเจ้าคิดว่าเจ้าของบ้านอยากให้บรรยากาศในบ้านเป็นยังไง ด่ากันชงเชงชงเชงหรือให้บรรยากาศภายในบ้านเต็มไปด้วย บรรยากาศฝ่ายวิญญาณ มีการอ่านพระคำมีการนมัสการมีการอธิษฐานในบ้าน เคยถามเจ้าของบ้านไหมการที่ถวายบ้านไปอยากให้ตกแต่งบ้านยังไง รูปซุปเปอร์คาร์เต็มบ้าน หรือควรจะมีพระคำตื่นขึ้นมาก็เห็นพระคำ เรายกบ้านให้พระเจ้าเคยถามเจ้าของบ้านไหมว่าอยากจะให้ตกแต่งบ้านยังไงนะครับ หลายครั้งเราก็อธิษฐานถวายรถ พระเจ้ารถคันนี้เป็นของพระองค์ก็อธิษฐาน ผมก็เห็นว่าหลายครั้งเนี่ยเมื่อคนถวายรถเนี่ยเขาคิดแค่อย่างเดียว ขออย่าให้ขับชน แล้วก็อยากจะเอารถเนี่ยไปใช้เพื่อความบันเทิง ไปดูหนัง ไปฟังเพลง ไปทำมาหากิน ได้เงินเมื่อไหร่ก็ขายคันนี้ทิ้ง แล้วไปซื้อคันใหม่ ก็เนี่ยหลายครั้งคนถวายรถก็คิดแค่นี้ คำถามก็คือว่าถ้าเราถวายรถเคยถามเจ้าของรถที่เราเพิ่งยกให้ไหมว่าเขาอยากจะให้เราเนี่ยขับรถคันนี้ไปที่ไหนบ้าง ใช้รถคันนี้ยังไงบ้าง ผมก็คิดว่าก็น่าจะถามพระเจ้าว่าพระเจ้าอยากจะให้เราใช้รถคันนี้ ไปประชุมนมัสการ ไปประชุมอธิษฐานบ่อยแค่ไหน ไปช่วยเหลือพี่น้องที่ขาดแคลนยานพาหนะบ่อยแค่ไหน หลายครั้งนะครับคริสเตียนก็ อธิษฐาน ถวายกิจการให้พระเจ้า ถ้าเราถวายกิจการให้พระเจ้า เราเคยถามเจ้าของกิจการไหมว่าอยากจะให้เราทำงานอาทิตย์ละกี่วัน ให้พักวันไหน ใช่ไหมก็ถ้าเรายกกิจการให้พระเจ้าก็ต้องถามเจ้าของกิจการว่าให้เราทำงานวันไหนบ้าง พักวันไหนบ้างกำไรจากกิจการกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะให้กับพันธกิจ ผมก็ คิดว่าถ้าเรายกกิจการให้เป็นของพระเจ้าจริงๆเนี่ย เจ้าของกิจการคงจะไม่อยากจะให้เราทำงานเครียดไม่ได้พักแล้วก็เสียความสัมพันธ์กับเจ้าของกิจการไปก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็ไม่คิดว่าถ้าพระเจ้าเป็นเจ้าของกิจการ เป้าหมายของกิจการคือยอดขายเท่านั้น แต่ผมก็เชื่อว่าถ้าพระเจ้าเป็นเจ้าของกิจการ เป้าหมายก็น่าจะเป็นทั้งยอดขายและก็การสำแดงพระคริสต์ผ่านทางกิจการของเรา ทีนี้ พอเรายกบ้านให้พระเจ้า ด้วยคำพูด แต่เราไม่เคยใช้บ้านอย่างที่เจ้าของบ้านอยากจะให้เราใช้ บ้านก็เลยเป็นของใครเอ่ย ของเรา เจ้าของก็เลย พระเจ้าก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่าเป็นเจ้าของ พระเจ้าก็ไม่ค่อยจะมาทำอะไรด้วย เพราะพระเจ้าไม่เคยบังคับใคร พอเรายกรถของเราให้เป็นของพระเจ้า เราไม่เคยใช้มันอย่างที่เจ้าของรถอยากให้เราใช้ พระเจ้าก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเจ้าของ พระเจ้าก็ไม่ดูแลและไม่อวยพร พอเราถวายกิจการให้พระเจ้า เราไม่เคย ถามเจ้าของกิจการในเรื่องต่างๆ มันก็เป็นกิจการของใครเอ่ย ของเรา พระเจ้าก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเจ้าของกิจการจริงๆ เออ ผมก็ก็เชื่อว่าการกระทำของผมก็เสมอมานะครับ ก็ ก็ให้พระเจ้าเป็นเจ้าของเงินทุกบาทจริงๆ ผมไม่เคยบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของเงินทุกบาทของผม ผมก็ใช้ทุกอย่างราวกับว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นเจ้าของเงินทุกบาทจริงๆ เมื่อสักสองสามสัปดาห์ก่อนพระเจ้าเพิ่งพูดกับพระองค์ว่าพระเจ้าเพิ่งพูดกับผมว่า พระเจ้าเนี่ยอยากจะให้ผมเนี่ย ให้แค่ไหนจากรายได้ของผม คือเพิ่มระดับการให้จากเท่านี้เป็นเท่านี้ ผมก็ สะดุ้งทีเดียว ก็ทำใจอยู่นาน ก็ต้องคุยกับเพื่อนว่าเราก็ต้องกลับใจให้ เพราะเจ้าของเงินเขาบอกมา เราไม่ใช่เจ้าของเงิน จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา พยายามใช้ความคิดดีๆเราก็สามารถถวายทุกอย่างให้พระเจ้าเป็นเจ้าของได้ เราบางคนเป็นนักเรียนมหาลัยเป็นนักเรียน เอส ซี พี เอส ใครเป็นเจ้าของการศึกษาเอ่ย พระเจ้า ถ้าพระเจ้าเป็นเจ้าของการศึกษา พระเจ้าอยากจะให้เรา เริ่มเตรียมสอบตั้งแต่เมื่อไหร่เคยถามพระเจ้าไหม ผมก็เชื่อว่าถ้าพระเจ้าเป็นเจ้าของการศึกษาเนี่ยถามพระเจ้าพระเจ้าจะบอกว่า อยากให้เราเตรียมสอบตั้งแต่ต้นเทอม เพื่อที่ว่าตั้งแต่ต้นจนถึงวันก่อนสอบเนี่ยเราจะไม่เสียความสัมพันธ์เราจะไม่ต้องเสียความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเจ้าของการศึกษาไป แต่หลายๆครั้งเราก็ไม่ทำอย่างนั้น เราก็มองว่าเราคือเจ้าของการศึกษา เราจึงไม่เคยเตรียมสอบตั้งแต่ต้นเทอมเราจึงไปโหมตอนปลายเทอมแล้วก็ไม่นอนแล้วก็เลิกไม่มีเวลาอธิษฐานไม่มีเวลามาโบสถ์ไม่มีเวลาไปของเซล พอทำอย่างนี้ปุ๊บใครคือเจ้าของการศึกษาเอ่ย ฉันเองพระเจ้าก็คงไม่มาดูแลเพราะว่าพระเจ้าไม่รู้สึกว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของ เออ จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผมอายุสักยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยจะรู้ว่าจะทำอะไรกับชีวิตดี ก็เลยทำตามกระแสสังคมพอจบปริญญาตรีก็มาเรียนต่อปริญญาโท ผมก็เอ่อไปสอบปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์ มีจำได้ว่ามีคนสอบกัน สองพัน กว่าคนเขาเอายี่สิบคน ปีแรกก็สอบข้อเขียนผ่าน แต่พอไปสัมภาษณ์รู้สึกว่าโอ้ยการสัมภาษณ์น่าอึดอัดใจมากก็ก็ตกสัมภาษณ์นะครับ พอปีที่สองเอาใหม่สอบอีก ก็บอกพระเจ้าพระเจ้าผมจะให้การสอบเนี่ยเป็นของพระเจ้า ผมก็เลยเริ่มอ่านหนังสือแล้วก็อ่านอ่านไม่เยอะด้วยแต่ละวันก็อ่านนิดเดียวเอง ตอนที่ผมอยู่กรุงเทพเนี่ยที่โบสถ์มีการประชุมวันพุธวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ผมก็ไปโบสถ์ทั้งวันพุธ วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ แล้วผมก็อ่านหนังสือทุกๆวันผมบอกพระเจ้าว่าการสอบเป็นของพระองค์ผมจะไม่ให้มันเนี่ยมาทำลายเวลาระหว่างผมกับพระองค์ผมก็ทำอย่างนี้นะครับ ก่อนจะสอบเนี่ยผมยังไปโบสถ์อยู่เลย ปรากฏว่าพอทำข้อสอบก็ สบายมากข้อเขียนผ่านสัมภาษณ์ปีนี้ฉลุยจำได้ว่าเวลาคุยกับคนสัมภาษณ์เนี่ยยังคุยกันสนุกอยู่เลยก็ผ่านนะครับคนสอบกันยี่สิบกว่าคน เอ้ยคนสอบกัน สองพัน กว่าเอายี่สิบก็ได้แต่พอเรียนไปสักสองเทอมก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่แนวเราแฮะตอนนั้นก็เป็นคนแนวๆหน่อยไม่ใช่ก็เลยลาออกเจ้าหน้าที่ถามจะลาออกจริงเหรอเสียดายนะอุตส่าห์สอบมาได้แต่เราเป็นคนแนวมากมันไม่ใช่ครับก็ลาออก แต่ว่าประเด็นที่อยากจะบอกก็คือว่า ขนาดในการสอบของผมเนี่ยซึ่งพระเจ้ารู้ว่าต่อมาเนี่ยผมจะลาออก ผมยกให้พระเจ้าเนี่ยแล้วก็ดำเนินชีวิตให้มันเป็นของพระเจ้าจริงๆเนี่ยพระเจ้ายังอวยพรเลย ดังนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เรายกให้พระเจ้าแล้วเราดำเนินชีวิตราวกับว่ามันเป็นของพระเจ้าจริงๆเนี่ยพระเจ้าจะอวยพรพระเจ้าจะดูแลมากๆนะครับ ก็อยากจะหนุนใจคนโสดนะครับ เราคิดว่าเวลาที่เป็นโสดเนี่ยเป็นของใคร ถ้าเรามองว่าเวลาที่เป็นโสดเนี่ยเป็นของพระเจ้า ถึงเวลาหนึ่งเจ้าของเขาจะเอาไปเอง ตอนนี้เขาให้กับเราไว้ให้เราไว้ดูเล่น เราก็ เราก็ใช้มัน เราก็ใช้มันใช่ไหมให้ถูกเราก็ใช้เวลาที่เจ้าของให้มาเนี่ยให้ถูก กับจุดประสงค์ของเจ้าของเราก็สนุกกับชีวิตโสดรับใช้พระเจ้าอย่างคนโสด มีความสนุกกับมัน ถึงเวลาเจ้าของก็เอาคืนไปเองใช่ป่ะ ตอนที่ผมอยู่ที่ที่ต่างประเทศนะครับผมอยู่ที่มอนทานาสามปีผมก็เป็นโสดผมก็โอเคเวลาเป็นโสดเป็นของพระเจ้าผมก็สนุกอย่างเต็มที่กับเวลาโสด ก็ก็ก็ไม่เคยโหยหาจะมีแฟนอะไรเนาะว่างๆก็ ตกปลา เตะบอลอะไรเงี้ยผมจำได้ผมเป็นคนจัดฟุตบอลลีกของ วายแวมที่นั่นนะครับโอเคเนี่ยมาลงชื่อจัดลีกแบ่งทีมแต่ละทีมมีฝีเท้าระดับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเรียบร้อยนะครับก็ หน้าร้อนจัดแข่งกันกลางสนามกลางแจ้งเออหน้าหนาวเตะบอลภายใน indoor ในโรงยิมอะไรเงี้ยผมก็ใช้เวลา เป็นโสดอย่างสนุกมาก ผมก็เคยเคยคำฟังคำพยานจากผู้หญิงหลายคนนะครับที่เขารู้สึกว่าเขาเนี่ย อ้วนดำแล้วเขาก็ใช้หลักการนี้แหละแล้วถึงเวลาเนี่ยพระเจ้าก็เอาเวลาโสดออกไปก่อนที่เขาจะรู้ตัวได้วยซ้ำไปพระเจ้าก็เอาของพระองค์เนี่ยกลับคืนไปก่อนที่เขาจะรู้ตัวได้วยซ้ำไปนะครับ เออ ดังนั้น ทุกอย่างทุกอย่างที่ ที่เรามีนะครับผมอยากจะหนุนใจว่าให้เราลองคิดดูว่าอะไรบ้างที่ควรจะยกให้พระเจ้า แล้วก็อยากจะให้เราเนี่ยดำเนินชีวิต ราวกับว่ามันเป็นของ พระเจ้าจริงๆให้พระเจ้าเป็นเจ้าของจริงๆปัญหาที่เกิดขึ้นคือเรามักจะให้พระเจ้าแค่ด้วยคำอธิษฐานแต่การกระทำเนี่ยมันยังเป็นของของเรา จริงๆเราน่าจะไม่ใช่แค่อธิษฐานเท่านั้นแต่การดำเนินชีวิตเนี่ยแสดงให้พระเจ้าเห็นว่ามันเป็นของพระเจ้าจริงๆและผลที่ตามมาคือเป็นของพระเจ้าพระเจ้าจะ ดูแลและพระเจ้าดูแลดีมากๆพระเจ้าอวยพรมากๆด้วย แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราจะมั่นใจในการดูแลของพระเจ้าเพราะว่าเรารู้ว่าเป็นของพระเจ้าจริงๆนะครับ เออสิ่งที่ผมเพิ่งจะยกให้พระเจ้าไป ก็คือลูกของผมเองผมก็ดำเนินชีวิตราวกับว่าลูกของผมเนี่ยเป็นของพระเจ้าจริงๆผมก็พยายามทุกอย่างให้เขาเนี่ยได้รู้จักพระเจ้า ดังนั้นหลายครั้งเวลาผมทำผิดกับเขาเนี่ย ผมก็ไปขอโทษก็ขอโทษนะนาธาน พ่อเป็นมนุษย์พ่อก็ผิดพลาดพ่อทำได้แค่นี้แหละแต่มีอีกคนหนึ่งนะที่เขารักนาธานมากๆเขาไม่เคยทำผิดเลยเขาคือพระบิดาในสวรรค์ ก็ผมคิดว่าผมควรจะขอโทษเขาว่าผมทำผิดเพราะว่าเขาเป็นของพระเจ้าไม่ใช่ของผมนะครับผมก็ต้องอบรมสั่งสอนลงวินัยให้เขาเดินในทางของพระเจ้า ผมก็เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ยกให้พระเจ้าได้ทั้งนั้นนะครับ ตั้งแต่เงินโทรศัพท์มือถือบ้านรถตำแหน่งงาน คู่ชีวิตลูกของเรากิจการของเรา ดังนั้นในในตอนท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะให้เราได้อธิษฐานด้วยกันนะครับแล้วก็ เออ อยากจะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งขณะที่อธิษฐานนะครับลอง ให้เราคิดดูว่าเราอยากจะยกอะไรให้พระเจ้า แล้วก็อยากจะให้เราลองคิดดูด้วยว่าถ้าเรายกสิ่งนี้ให้พระเจ้าไปแล้วเนี่ยอะไรคือการกระทำ ที่แสดงว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของจริงๆอะไรคือการกระทำที่แสดงว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของจริงๆนะครับอยากให้ใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกันสักสองสามนาทีนะครับ